ตัดออกอย่างนุ่มนวล พวกเขาไม่สำคัญพอ การเดินออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษโดยไม่สร้างดราม่าคือการบอกอย่างเงียบๆว่าเขาไม่มีสิทธิ์มีอิทธิพลในชีวิตของคุณอีกต่อไป แม้แต่การเกลียดพวกเขาก็ไม่มีคุณค่าที่จะได้รับมัน นี่คือการเอาคืนที่เจ็บลึกที่สุด ห้า จงเปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลัง เปลี่ยนหินที่ขว้างใส่คุณให้เป็นบันไดก้าวขึ้นไป ใช้ความแค้นและความเจ็บปวดเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสิ่งใหม่ๆที่มีคุณค่า นี่คือการเอาชนะเหตุการณ์นั้นด้วยการเติบโต หก ให้อภัยเพื่อปลดปล่อย นี่คือการชนะในระดับจิตวิญญาณ หลายคนอาจคิดว่าการให้อภัยคือการยอมแพ้ แต่ที่จริงแล้วมันคือการปลดปล่อยตัวของคุณเอง มันคือการปลดปล่อยตัวของคุณออกจากพันธนาการ ความเจ็บปวด ความโกรธและความเจ็บปวด เมื่อคุณให้อภัย คุณไม่ได้บอกว่าสิ่งที่พวกเขานั้นทำถูกต้อง แต่มันคือการบ่งบอกว่าคุณไม่ยอมให้เรื่องพวกนั้นมาควบคุมชีวิตของคุณอีกต่อไป